วันนี้ค่ะ ในการพูดปาฐกถาของท่านนายกรัฐมนตรีกับงาน Ignite Thailand Agriculture Hub เนี่ยนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านบอกเลยนะคะว่าเราจะต้องค่อยๆดูตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเลย ดูเรื่องอะไรก่อน เรื่องหนึ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องเทคโนโลยีก็เป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่จะต้องนำมาผสมผสานนำมาแก้ไขให้มันเกิดแนวทางที่เป็นไปได้ว่าเราจะสามารถเพิ่ม รายได้ให้กับเกษตรกรเราได้ อย่างพูดถึงเทคโนโลยีปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนี้เราจะมีเรื่องของโดรนทางการเกษตร เราจะมีเรื่องของการคาดการณ์ล่วงหน้า ว่าแนวโน้มตลาดในอนาคตจะมีอะไร พืชอะไรที่มันเหมาะสม ศักยภาพของเราปลูกอะไรได้ คือเดิมทีเราก็คิดว่าพ่อแม่เราทำนามา
ครับ
เราก็ทำนาต่อ
พ่อแม่ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรเราก็ใช้สูตรนั้น
พ่อแม่เราปลูกข้าวโพดเราก็ปลูกข้าวโพดต่อ
ใช้พันธุ์ไหนเราก็ใช้พันธุ์นั้น
ทำไร่อะไรอยู่แล้วก็ทำไร่อย่างเดิม
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วเกษตรกรสามารถปรับเปลี่ยนด้วยเทคโนโลยีเหล่านี้ ซึ่งรัฐบาลพร้อมที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปสู่ชุมชนในทุกพื้นที่ด้วย กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืช อันนี้ก็สำคัญ ถ้าตราบใดที่ พืชของเราอ่ะมันยังไม่ถูกปรับปรุงอย่างที่ท่านโฆษกพูดเมื่อสักครู่ อย่างถั่วเหลืองมันยังเป็นถั่วเหลืองพันธุ์เดิมๆที่แมลงชอบอ่ะ
ครับ
สุดท้ายผลผลิตมันออกมามันก็น้อย อันนี้ท่านก็เลยบอกว่าต้องปรับปรุงพันธุ์พืชด้วย อีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายและท่านนายกย้ำ
PM 2.5 ก็
ใช่ มันไปเกี่ยวอะไรกับเกษตร
ออกเกี่ยวฮะเพราะมันเผา
นี่ไง
<laughs> คือนายกรัฐมนตรีเนี่ยโพสต์ผ่านทางช่องทางออนไลน์หลังจบงานเนี่ยบอกด้วยว่าจะต้องมีการรณรงค์ลดการเผาที่ก่อให้เกิด PM 2.5 เพราะในช่วงที่ผ่านมาประเทศไทยดำเนินการได้จริงแต่ยังไม่เพียงพอ คือเราจะต้องมีมาตรการเพิ่มเติมอีกนะครับ อีกทั้งจะต้องช่วยภาคเกษตรเนี่ยลดผลกระทบ จากมาตรการกีดกันทางการค้าที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้
ใช่ค่ะ เราต้องทำให้การเกษตรของเราเป็นการเกษตรสีเขียวให้ได้
ครับ
ถ้าเราทำได้เนี่ยมาตรการต่างๆที่เราเคยโดนกีดกันมา มันก็จะคลายไปได้ ท่านนายกท่านปิดท้ายแบบนี้ค่ะ ท่านบอกว่า Ignite Thailand Agriculture Hub นี้เป็นการปลุกพลังเกษตรกรไทย ปลุกความยิ่งใหญ่ระดับโลก และในวันนี้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาเกษตรกรของไทยเรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองครับ
ก่อน